แปด ที ซี ซี ไทยเคเบิลชแนล ออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็น เอส เอส ซิก ในระบบ เค ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
Principles basically function.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตนำเสนอภาพข่าว เป็นทางการน่าปลื้มปิติครับ ในหลวงของเราฮะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสุเมธตันติเวชกุลประธานกรรมการกิตติมศักดิ์สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร นำคณะเฝ้ากราบบังคมทูลผลการดำเนินงาน เห็นพระองค์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เราพระสงฆ์นิกรก็ดีใจนะฮะขอในหลวงทรงพระเจริญ ข่าววันนี้ที่ น่าสนใจเนี่ยนะครับ เรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เรื่อง ไอ้ หนุ่ยติ้งต่างอะไรเนี่ย ได้ติดตามกันไหมครับทุกช่องเขานำเสนอกันหมดเลย คือศาลเนี่ย ตัดสินประหารชีวิตฮะไอ้คนเนี้ยฮะ ถ้าได้ติดตามข่าวกันที่มันฆ่าน้องการ์ตูนที่ทางแถวอ่อนนุชนะครับ แต่ประเด็นที่ผมคุยเปิดขึ้นมาเนี่ยนะก็อาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นที่เราจะคุยกันหรอกครับแต่ท่านอยากจะพูดก็ได้ฮะ คือ ผมรู้สึก ในฐานะที่เป็นประชาชน ในประเทศไทยแห่งนี้เนี่ยนะครับรู้สึกว่าทำไมการสารภาพต้องลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต เออคุณผู้ชมฮะ ให้ดูหน้ามันอีกทีหนึ่งนี่จากไทยรัฐออนไลน์จากโพสต์ทูเดย์ บอกว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็เลย จำคุกตลอดชีวิตคำถามคือว่ามันฆ่ามาตั้งสิบกว่าคนแล้วอะครับ ฆ่ามาสิบกว่าคนแล้วนะฮะฆ่าเด็กคนที่ฆ่าเด็กมาสิบกว่าคนแล้วเนี่ย แล้วก็มาฆ่าน้องคนนี้ชื่อการ์ตูนเนี่ยรายสุดท้ายเนี่ย มัน มันสมควรที่จะประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกันทั้งชั้นต้นอุทธรณ์แล้วก็ฎีกา มันจะสารภาพอะไรจะเป็นประโยชน์ต่อผลของรูปคดียังไงก็ตามนะครับไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตของเด็กที่มันจะไม่ได้คืนกลับมาไง แล้วคนพวกนี้มันก็จะคิดอะไรฮะมันคิดแค่ว่าอ้าวสารภาพแล้วจำคุกตลอดชีวิต เดี๋ยวมันก็ได้ลดโทษ ความดีกับความชั่วมันทดแทนกันไม่ได้คนที่มันทำความชั่วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย มันชั่วแล้วไง อ่ะจริงอยู่บางคนอาจจะบอกอ่ะคุณเข้าไปในติดคุกเสร็จแล้วคุณก็ ทำความดีสำนึกผิดแต่ไอเนี่ยมันฆ่ามาสิบคนมันเยอะเกินกว่าที่จะให้มันสำนึกผิดแล้วไง เหมือนคนชั่วที่มันโกงบ้านโกงเมืองเป็นหมื่นเป็นแสนล้านไงฮะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะ เออ นะบางทีผมก็ไม่เข้าใจนะนี่แหละนี่แหละ ตัวบทกฎหมายของประเทศของเราเนี่ยฮะ ผมเคารพในคำตัดสินของศาลนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่บางที เราก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ครับคุณผู้ชมถึงผลที่ออกมาเพราะเราเป็นประชาชนเจ้าของประเทศ เออว่าเอออย่างเงี้ย มีลูกมีหลาน จะต้องนั่งคอยระหวาดระแวงระวังคนพวกนี้ฮะ นะครับนี่ก็มาบ่นเล่าสู่กันฟังเป็นข่าวแรก <laughs> แล้วก็ต้องกลับมายิ้มแห่ <laughs> มันดูแล้วมันก็เครียดนะครับ เรื่องการเมืองบ้างครับมีข่าวทั่วไปสลับบ้างนะ แม้ว่าจะรู้ว่าแฟนรายการเป็นแฟนรายการเรื่องเกี่ยวกับเพจบ้านการเมือง เอ๊ะ นี่นายกเขาจะไปเล่นสกีที่ไหนครับเนี่ย อ๋อใส่อ๋อเขาใส่เฟือกอ่อน <laughs> นี่ฮะ อ๋อใส่เฟือกอ่อนอ่ะผมนึกว่าเขาจะไปเล่นสกีเนี่ยคล้ายๆสกีนะคุณผู้ชมฮะ เคยเล่นสกีไหมฮะไม่เคยเล่นนะบ้านเมืองไทยไม่มีหิมะ เออ <laughs> เหมือนรองเท้าสกีเหมือนกันนะเพื่อนคนหนึ่งก็แซว <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูฮะเนี่ยเหมือนรองเท้าสกีป่ะ สงสัยอยากเล่นสกีนะ <laughs> นะฮะ หาจุดยืนไม่เจอไงฮะนั่งนั่งนอนนอน เรื่องการเมืองนี่เมื่อวานนี้ ก็เป็นข้อสงนสงสัย เพราะริ้วล้อออกมาด่าหน้าว่าไม่มีหรอกเว้นวงเว้นวรรคอะไร ปีสองปีสามปี นายกก็ไม่ยังยังไม่พูดอะไรฮะ หนังสือพิมพ์ก็พาดข่าวตอนเช้าพาดหัวข่าวตอนเช้าบอกว่ายิ่งลักษณ์ยังกักเว้นวรรคส่งยิ้มให้คนถาม สงสัยผีบอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ผมนี่ก็เป็นคนวรรณยุกต์ตกเลยพี่บอกว่าไม่ ทำรายการทีวีมาหลายปีแล้วยังพูดผิดพูดถูก สงสัยพี่บอกครับพี่บอกว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรปูอย่าเพิ่งพูดอะไร ปูอุบไตปูรู้จักไตไหมปูอุบไตไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยบอกพรุ่งนี้ ดูดูกระแสก่อนแล้ววันนี้เห็นออกมาบอกแล้วเนี่ยฮะว่า ว่าอีฉันจะลงเลือกตั้ง หรือไม่ลง วอนทุกพรรคลงเลือกตั้งแล้วก็มีข่าวกระพือมานะฮะ ว่า จะส่งคุณพงเทพเทพกาญจนา นะครับเป็นปาร์ตี้ลิสต์บีเบอร์หนึ่งแทน นี่ คนนี้ก็บอกว่าเพื่อไทยพร้อมลงเลือกตั้ง ประเทศนี้มันขำตรงที่ว่า ไอ้พรรคเดียวกันเนี่ยฮะเนี่ยคนคนนี้ครับให้ดูหน้าหน่อย เนี่ยเพื่อไทยพร้อมลงเลือกตั้ง ไอ้พรรคเดียวกันเนี่ยพูดคนละเรื่องเนี่ยประจำมาประเทศเราเนี่ย <laughs> ผมก็มีหน้าที่ที่จะ เอามาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันมันพรรคเดียวกันนะแต่มันพูดคนละเรื่องกันนะ <laughs> อาจจะต้องติดตามดูครับอีกพรรคหนึ่งก็ต้องติดตามเขาเหมือนกันคือพรรคประชาธิปัตย์เพราะวันนี้เขามี ประชุม พรรคคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ไหปลาร้าหัก นะครับพอไหปลาร้าหักก็เลยไม่สามารถจะไปประชุมพรรคได้ก็ให้คุณอภิรักษ์เป็น ประธานในที่ประชุมเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคแทน ก็ยังไม่รู้นะฮะยังไม่สรุปว่าเขา จะลงรับสมัครเลือกตั้งหรือไม่เพราะในบางกระแสก็บอกว่าอ้าวถ้าเกิดเขาไม่ลงคือคือลงรับไม่ได้ลงรับสมัคร สองครั้งมีสิทธิ์ถูกยุบพรรคแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยผมอ่านเห็นบางข่าวเนี่ย บอกว่า ไหนบางฉบับนะฮะไม่รู้ฉบับไหนบอกว่า ทักษิณบอกถ้าประชาธิปัตย์ไม่ลง เพื่อไทยก็ไม่ลงนะนี่ไงไทยเดลินิวเนี่ยบอกหากประชาธิปัตย์บอยคอตเลือกตั้งแม้วสั่งเพื่อไทยไม่ต้องลง เฮ้ยก็ดีนะไม่ต้องลงเองทั้งคู่นั่นแหละ <laughs> ให้ให้พรรคเล็กพรรคน้อยลง <laughs> สสมันจะได้หน้าแปลกๆเฮ้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้ ต้องให้พรรคนั้นไม่ลงด้วยพรรคอะไรอ่ะ พรรคคุณบรรหารนะปัจจุบันแกชื่อพรรคอะไรแล้วคุณผู้ชม จำได้ป่ะผมผมจำไม่ได้แล้วรู้แต่ว่าเมื่อก่อนเขาอยู่พรรคชาติไทยใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็เป็นพรรค เอ่ออะไรนะชาติไทยพัฒนาหรือเปล่า แล้วมันมีพรรค ชาติพัฒนาไงตอนนั้นนะยุคนชาติอ่ะแล้วพรรคคุณสุวัจน์พรรคอะไรคุณผู้ชมจำได้โทรโทรมาเล่าสู่กันฟังหน่อย <laughs> บางเรื่องง่ายๆเลยลืม ชาติไทยชาติพัฒนา แล้วมาเป็นชาติไทยพัฒนา เอ๊ะแล้วชาติพัฒนาไทยหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าชาติไทยเหมือนเดิมว้า เนี่ยเนี่ยพวกนี้ฮะ ไม่ลงเลยยิ่งดี <laughs> นะครับอ่ะเรื่องการบ้านการเมืองเรื่องการลงหรือไม่ลงของทั้งสองพรรคนะครับ แล้วก็รวมไปถึง การเว้นวรรค ไทยรัฐวันนี้ทำคอลัมน์ไม่ได้น่าสนใจฮะคิดว่า เราน่าจะเอามาเป็น ประเด็นกัน ได้นะครับ คือเรื่องของ เอ่อ ตระกูลชินวัตรเว้นวรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นทางออกจริงหรือไม่ นี่ฮะทางออกประเทศไทยคือชินวัตรเว้นวรรคการเมือง จริงหรือไม่ฮะ เออถ้าชินวัตรเว้นวรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นทางออกจริงไหม จำได้ไหมคุณผู้ชมผมเคยบอกไงคุณก็เว้นวรรคไปเลยสักห้าปีปีเดียวคุณจะเว้นทำไมอะไร เออแต่ตอนนี้ถ้าเว้นวรรคแล้วกระบวนการทางกฎหมายต้องดำเนินคดีกันไปอยู่ตลอดนะครับ เออไม่ใช่ว่าเว้นวรรคแล้ว ไม่ไม่ต้องทำผิดได้อะไรเงี้ยเออเว้นวรรคห้าปีไหม ปีเดียวอย่าไปเว้นเลย ทางฝั่งกปปสเนี่ยเขาบอก จะเว้นไม่เว้น ไม่ได้สนใจเพราะไม่ได้รังเกียจนามสกุลไหนหรือใคร ยกเว้นคนนั้นทำผิดโดยใช้อำนาจเป็นใหญ่หรือเป็นเจ้าของทุนสามานทำให้กระบวนการประชาธิปไตยสูญเสียไป เออและไม่ใช่เป็นนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ต้องหยุดและเราก็ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นด้วย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังช่วงหน้าครับคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เออ นะฮะทำให้ผมผ่านไปได้อีกหนึ่งวัน อุ้ย <laughs> คันจมูก <laughs> มีมีมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาได้อีกหนึ่งวัน นะครับหลังจากที่อังคารพฤหัสนะฮะเราสัญญากันว่าเราจะ ไม่มีประเด็นแต่ว่าจันทร์พุธศุกร์เราจะมีประเด็นแต่ว่าคุณผู้ชมก็ไม่ต้องพูดตามประเด็นก็ได้ นะครับแต่เพราะจะมีบางท่านที่เขาพูดตามประเด็นก็คือเราก็อย่างน้อยเราก็จะได้คำตอบของโจทย์ที่เราตั้งขึ้นบ้างนะครับผม เรื่องอื่นๆนี้อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ ของเดลินิวประชาธิปัตย์บี้ถอนประกันตู่เต้น เออน่าสนใจเหมือนกันนะ ควรถอนประกันไหม ทุกวันนี้ บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเพราะว่ามันออกมาโต้กันไปโต้กันมา แล้วก็พูดจา คือเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นยุคปั้นน้ำเป็นตัวแห่งชาตินะฮะประเทศไทยวันนี้ มันคือยุคสถานการณ์ของการปั้นน้ำเป็นตัวจริงๆไม่รู้อันไหนน้ำจริงอันไหนน้ำปลอม แล้วมั่วไปหมดเอาชื่อคนนู้นคนนี้มาหาว่าเขาจะได้เป็นรัฐมนตรีหาว่าเขาจะได้เป็นนายกบ้าง อะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาเกี่ยวข้องเขาก็ออกมาอย่างเช่นเพื่อนผมบอกเมื่อเช้านี้ ลูกอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์มั้งครับของ ธรรมศาสตร์เขาก็บอกเลยคุณเป็นรักษาการรัฐมนตรีใช่ไหม คุณทำไมไม่ไปทำหน้าที่ เออ แล้วเที่ยวมานั่งโกหกทุกวันอย่างนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่คุณต้องทำงั้นเหรอ เออประเทศไทยวันนี้มันคือเป็นอะไรกันไปหมด เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้น่าติดตามเหมือนกัน คือหลายๆท่านนะรู้สึกอึดอัด เราไม่ได้ว่ากระบวนการทางกฎหมายของเราทุกเรื่องนะฮะเหมือนกับเราก็ไม่ได้ว่าตำรวจทุกคนเราไม่ได้ว่าทหารทุกคนแต่หลายๆท่านเนี่ยอึดอัดไงเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันพูดจา ใส่ร้ายป้ายสีผู้คนอยู่ทุกวันอย่างเงี้ย ควรจะถอนประกันไหม เออกลับไปอยู่ในคุกสิมีคดีความอยู่นี่ ใช่ไหมครับเออไม่งั้นเนี่ย สื่อมวลชนก็ต้องมานั่งรายงานเงี้ยอ่าวันนี้นายคนนี้ พูดเรื่องนี้ หนึ่งสองสามสี่อีกฝั่งก็มาตอบโต้หนึ่งสองสามสี่ประเทศแม่งไม่ไปไหนเลยครับผมครับประเทศมันก็ย่ำอยู่กับที่อย่างเงี้ยครับ นะครับแต่เดี๋ยวเราต้องพักก่อนนะฮะเบรกก่อนมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องการ ตรวจค้นแล้วเจออาวุธสงคราม ของผู้ชุมนุมกวป ชื่อย่อมันคล้ายกันอีกนะอันนั้นเขากปปสอันนี้มากวป นะครับมีทั้ง อาม่าปืนอาม่าเอาไม่ใช่ปืนอาม่า <laughs> เดี๋ยวอาม่านั่งดูรายการอยู่เดี๋ยวโมโห <laughs> ว่าอาม่าไม่มีปืนปืนอาก้าครับนะปืนอาก้ามี อาวุธยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไม่ทราบว่ารักปืนมากกว่าเมียหรือยังไงถึงเอาปืนไปชุมนุมได้ ด้วยแต่ไม่เอาเมียไปชุมนุมด้วย <laughs> เดี๋ยวเราเบรกก่อนนะครับผมครับไปช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะ